ชมบรรยากาศตลาดนะคะ ข้าวราดแกงนะจ๊ะ ตัวใหญ่มาก ท่านผู้ชม นี่ ร้านนี้ทอดร้อนๆเลย ร้านนี้เขาคลุกอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม เป็นร้านส้มตำนะคะวันลุยสวนค่ะท่านผู้ชม น่าทานอีกแล้ว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะจ๊ะวันนี้เราพามาตะลุยตลาดนะคะเซียร์รังสิตนะท่านผู้ชมนะคะ ตลาดใหม่นะคะ อยู่ที่ปทุมเนาะก็นะคะสำหรับตลาดนี้เนาะก็จะมีทุกวันนะท่านผู้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะจ๊ะตลาดก็ใหญ่อยู่นะนะเดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยจ้าชมบรรยากาศตลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ ซอยแรกนะคะท่านผู้ชม ตลาดที่นี่จะเป็นซอยๆนะจ๊ะ ของกินเยอะนะที่เนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เป็นตลาดมันจะเป็นซอยนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรทานมั่งนะคะ วันนี้เรามาไกลเลยนะ นะคะ น่าทานนะคะ ตลาดที่นี่รู้สึกว่าจะมีเป็นอ่า เขาเรียกว่าถนนคนเดินนะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ อยู่ตรงอีกโซนหนึ่งนะ อันนี้อะไรอะท่านผู้ชม เป็นร้านแกงเลียงนะคะ น่าทานมาก ซูชินะคะ สิบบาทท่านผู้ชม เรทพรีเมียมนะคะ ร้านข้าวนะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เป็นร้านไก่ใต้น้ำนะคะ
อ่าไก่ใต้น้ำค่ะรวมได้ผสมได้ค่ะ
น่าทานมาก ก็เดี๋ยวเราพาไปชมกันเรื่อยๆนะคะ ว่าตลาดที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ มีห้าหกซอยนู่นนะคะ ที่นี่ก็แบบ ร้านค้าเยอะเลยนะคะ ตลาดที่นี่รู้สึกว่าจะมีอ่า ถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ ตลาดเป็นช่วงแบบช่วงบ่ายนะคะ ถึงประมาณสามสี่ทุ่มเลยนะคะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปซอยสองนะ ส้มตำนะคะ กุ๊กไก่ไข่ทองคำนะท่านผู้ชม น่าทานมาก ปลาหมึกย่างก็มีนะจ๊ะ ก็อันนี้เป็นหมูแดดเดียวนะคะ โคตรอร่อยนะคะ หมูแดดเดียว อืม อันนี้เป็นซอยสองนะคะ ที่เราพาเดินกันมานะคะ ผัดไทยท่านผู้ชม เคบับนะคะ อันนี้อะไรคะท่านผู้ชม เป็นเกี๊ยวซ่านะคะ ปั้นสดนะ อืม เกี๊ยวซ่าปั้นสดค่ะ ชิ้นละสิบนะคะ อันนี้เป็นซอยสองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทอดมัน อ๋อ ทอดมัน ทอดกุ้งค่ะ ชิ้นละสิบนะคะ กล่องละห้าสิบ ทอดใหม่ๆนะคะ น่าทานมากค่ะ กับคงกับข้าวนะคะ ที่นี่ก็มีทุกอย่างนะคะ อืม ร้านนี้นะคะ เน้นคุณภาพนะคะ ข้าวราดแกงนะจ๊ะ
เอาเป็นกับค่ะ เอาปลาถุงหนึ่งแล้วก็
เวลาเรามาเดินตลาดใหม่ก็ร้านไหนที่คนลุมนะคะ แสดงว่าร้านนั้นน่าเด็ดนะคะ อ่า นี่ยำก็มีนะคะ นี่ยำคุณยายนะคะ โอ้ ทอดมันค่ะ บัวลอยนะคะ
โอ้ยน้ำพริกเผาที่บ้าน
รู้สึกว่าที่นี่จะมีประมาณห้าซอยนะคะท่านผู้ชม ร้านนี้บริการทอดฟรีนะคะ เป็นปลาทูนะคะร้านนี้ ตัวใหญ่มาก
น้อง
ร้านนี้นะ อืม น่าทานมากค่ะท่านผู้ชม อืม ร้านนี้ทอดร้อนๆเลย น่าทานมาก ก็นี่ค่ะ อันนี้ก็มีนะท่านผู้ชม ราคาเป็นขีดนะคะ โอ้ ของที่นี่อลังการมากนะคะท่านผู้ชม อุ้ย อันนี้เด็ดแน่ๆเลย นี่ เป็น อ่า หมูทอดนะคะ ใส่พริกสดนะท่านผู้ชม นี่ น่าทานมากเลย อันนี้เป็นซอย ซอยที่สี่นะคะ เราเดินมาซอยที่สี่นะคะ อันนี้เป็นแกงปลา นี่ แกงเปิดหน่อไม้สดก็มีนะคะ เป็นขนมครกนะคะ โอ้ ขนมครกเซียเจ้าเก่านะคะท่านผู้ชม น่าทานมากเลย อืม สุดยอดค่ะ ขนมจีนรถเข็นนะท่านผู้ชม ขนมจีนหญิงลีแซ่บเวอร์นะคะ แล้วก็เป็นร้านลูกชิ้นทอดนะจ๊ะ
มานี่
ของน่าทานนะท่านผู้ชม
เปิดเลยค่ะ
อันนี้นะคะเป็นส้มแซ่บนะคะ กับข้าวนะท่านผู้ชม
อะไรจ้า
น่าทาน
สวัสดีค่ะ
น่าทานมาก อืม ขนมหวานนะคะ ก็อันนี้เป็นซอยสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นซอยสุดท้ายแล้วเนาะนี่ น้ำพริกผักนะคะ ร้านผลไม้ก็มีนะจ๊ะ ยี่สิบบาทนะคะ สับปะรด กับข้าวขนมผลไม้นี่คือมีครบนะคะ ที่นี่นะคะ ลูกชิ้น โอ้ เป็นหมูปิ้งนมสดนะคะ ลูกชิ้นนะคะ ของทานเยอะนะท่านผู้ชม หมูอบโอ่งนะคะ ไข่ใต้น้ำ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดต้ม มีทุกอย่างนะคะ ที่นี่ น่าทานนะคะ ทุกอย่างเลย ผลไม้นะคะ ส้มตำนะคะ อันนี้อะไร นี่ร้านนี้เขาทุบอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม เป็นร้านส้มตำนะคะ น่าทานนะคะ โอ้ร้านนี้เป็นสลัดโลเมี่ยงยวนลุยสวนค่ะท่านผู้ชม น่าทานอีกแล้ว ห้าสิบบาทนะคะ โอ้สุดยอด ก็ร้านนี้เป็นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกอีสาน อืมปลาพงปลาเผาก็มีนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นซอยสุดท้ายแล้วอะเนาะ ค่ะ ตลาดที่นี่เนาะเซียร์รังสิตนะคะ ก็จะมีทุกวันนะคะ จะมีเป็นช่วงบ่ายแล้วก็ถึงประมาณสามสี่ทุ่มนะคะ แล้วก็ตลาดที่นี่นะคะ เปิดทุกวันเนาะ เราก็จะมีเป็นอ่าตลาดถนนคนเดินนะคะ มีเป็นวันจันทร์นะคะ ที่ใหญ่ๆเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ